เจ้าหน้าที่มูลนิธิ Miracle of Life ประจำจังหวัดกระบี่สังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสายไทยรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชนช่วยเหลือจับสัตว์เลื้อยคลานที่บ้านเลขที่1ถนนร่วมใจตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวภายในบ้านพบกับนางนิตยามณีรัตน์อายุ 63 ปีเจ้าของบ้านเป็นผู้สื่อข่าววิทยุสำนักข่าวไทยอสมทและผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดกระบี่ยืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยอาการตื่นตระหนกเนื่องจากข้างในบ้านนั้นมีตุ๊กแกตัวใหญ่อยู่ภายในบ้านถึง3ตัวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเข้าไปตรวจสอบบริเวณห้องครัวและห้องเก็บของภายในบ้านพบตุ๊กแกตัวน้อยซ่อนตัวอยู่หลังตู้กับข้าว2ตัวขนาดความยาวประมาณ20เซนติเมตรลำตัวนิ้วครึ่งใช้เวลาจับประมาณ30นาทีสามารถจับได้ทั้ง10ตัวและตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งพบว่าในห้องน้ำมีอีก1ตัวแอบซ่อนอยู่หลังกระจกแต่ด้วยความว่องไวหลบหนีการจับกุมต้องใช้เวลาในการค้นหาอีกประมาณ10นาทีจึงสามารถจับกุมไว้ได้นำไปปล่อยตามธรรมชาติท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจโดยนางนิตยากล่าวว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาให้การช่วยเหลือในการจับตุ๊กแกในครั้งนี้เนื่องจากสร้างความรำคาญและความหวาดกลัวให้กับตนเองและคนในครอบครัวมาเป็นเวลานานกว่า 2-3 ปีแล้วเนื่องจากตุ๊กแกมายึดห้องนอนเป็นที่อาศัยถ่ายอุจจาระเพ่นพ่านในห้องกลางคืนร้องเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญเป็นอย่างมากบางครั้งก็ต้องไปนอนที่อื่น